ธรรมที่สมควรแก่การหลุดพ้นจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายธรรมนี้เป็นธรรมที่สมควรแก่ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ข้อนั้นคือข้อที่ภิกขุเป็นผู้มากอยู่ด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายในรูป เป็นผู้มากอยู่ด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายในเวทนา เป็นผู้มากอยู่ด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายในสัญญา เป็นผู้มากอยู่ด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายในสังขาร เป็นผู้มากอยู่ด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายในวิญญาณ ภิกขุนั้นเมื่อเป็นผู้มากอยู่ด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ ย่อมรู้รอบซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณ เมื่อเขารู้รอบอยู่ซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณแล้ว ย่อมหลุดพ้นจากรูปจากเวทนาจากสัญญาจากสังขารจากวิญญาณ ย่อมพ้นได้จากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายทุกข์ใจความคับแค้นใจ เราตถาคตกล่าวว่าเขาย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายธรรมนี้เป็นธรรมที่สมควรแก่ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม คือข้อที่ภิกขุเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงในรูปอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงในเวทนาอยู่เป็นประจำเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงในสัญญาอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงในสังขารอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงในวิญญาณอยู่เป็นประจำ ภิกขุนั้นเมื่อตามเห็นความไม่เที่ยงในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณอยู่เป็นประจำ ย่อมรู้รอบซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณ เมื่อเขารู้รอบอยู่ซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณ ย่อมหลุดพ้นจากรูปจากเวทนาจากสัญญาจากสังขารจากวิญญาณ ย่อมพ้นได้จากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจ เราตถาคตกล่าวว่าเขาย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายธรรมนี้เป็นธรรมที่สมควรแก่ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม คือข้อที่ภิกขุเป็นผู้ตามเห็นความเป็นทุกข์ในรูปอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความเป็นทุกข์ในเวทนาอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความเป็นทุกข์ในสัญญาอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความเป็นทุกข์ในสังขารอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความเป็นทุกข์ในวิญญาณอยู่เป็นประจำ ภิกขุนั้นเมื่อตามเห็นความเป็นทุกข์ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณอยู่เป็นประจำ ย่อมรู้รอบซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณ เมื่อเขารู้รอบอยู่ซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณ ย่อมหลุดพ้นจากรูปจากเวทนาจากสัญญาจากสังขารจากวิญญาณ ย่อมพ้นได้จากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจ เราตถาคตกล่าวว่าเขาย่อมหลุดพ้นได้จากทุกข์ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายธรรมนี้เป็นธรรมที่สมควรแก่ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม คือข้อที่ภิกขุเป็นผู้ตามเห็นความเป็นอนัตตาในรูปอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความเป็นอนัตตาในเวทนาอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความเป็นอนัตตาในสัญญาอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความเป็นอนัตตาในสังขารอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ตามเห็นความเป็นอนัตตาในวิญญาณอยู่เป็นประจำ ภิกขุนั้นเมื่อตามเห็นความเป็นอนัตตาในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณอยู่เป็นประจำ ย่อมรู้รอบซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณ เมื่อเขารู้รอบอยู่ซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณ ย่อมหลุดพ้นจากรูปจากเวทนาจากสัญญาจากสังขารจากวิญญาณ ย่อมพ้นได้จากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจ เราตถาคตกล่าวว่าเขาย่อมหลุดพ้นได้จากทุกข์ดังนี้